สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับแล้วก็อยู่กับผม GOBOM นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมลงตรง ปราสาทแล้วกัน มันก็ปราสาทเล็ก เขาจะเรียกเป็นโบสถ์ไหมทุกคนตรงนี้13คนนะ มันจะอยู่ข้างล่างนะทุกคน ไปไหนละ กี้ยังดำมุดมุดมีมิดอยู่เลย อ๋อใช่ โอเค มันต้องกด APP นะทุกคนไม่งั้นยิงไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมกด ไม่กด APP เห็นว่ามันติดอะ ลงไปดีกว่าทุกคน อู้ ฝั่งทางนู้นมา ยิงกันแล้วทุกคน เฮ้ยคิวฟรี เหมือนได้ยินเสียงมุดน้ำมาอีกอะ ใช่หรือเปล่า อยู่บนหอคอยนะครับเสียง นี่ผมยังเล่นแถวนี้ได้อยู่นะ เหมือนว่าเขาลงมาเรื่อยๆนะครับ เกือบโดนลอยตูด สุดไม่โดนเลย เสียจังหวะยังไงไม่รู้ โอ้ไม่ล่วงทุกคน แต่ว่าตรงหอยังมีอยู่ไหมไม่รู้นะครับไปดีกว่า หอคอยยิงฟรีเลยนะเนี่ย มีไหม หลอนเหมือนกันนะ ตรงหอคอยเนี่ย เหมือนจะชุบกันนะครับ เราระเบิดได้ ไม่ได้ อู้ เหมือนคลาเคลนจะมาแล้ว เหลืออีก2คนนะทุกคน โอ้ย <laughs> แต่ผมได้บัตรเกิดไปแล้วนะ ผมไม่ได้ซ้ำเพื่อนเขาด้วย เสพจริงๆเนี่ย ลง airdrop นะทุกคน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า มีคนมาเก็บเอาแล้ว มันจะเป็นบอทนะ ครอบครัวบอท อุ้ยไม่ตาย โอ้พี่กระสุน พี่กระสุนอยากเอาเลย เฮ้ยผมลงย้ำได้ทุกคน เดี๋ยวเราต้องเห็นสูงๆแล้วกันนะตรงนี้เลย อ๊บโอเค ใส่เดี่ยวแล้วนะ แต่ว่าผมไม่มี SMG นี่ อีกคนหนึ่งนะ ตายเลย โอเคมา พร้อมแล้วทุกคน พร้อมอีกแล้ว จับพี่กระสุนไว้นะครับ ในใจผมอยากได้ลูกซองมากกว่า ลูกซองเล่นง่ายกว่าเยอะเลย มันเห็นคนวิ่งมาตรง อันนี้พวกอีเวนต์หรือเปล่านะ พอดีมีกระสุนเติมไง ก็เลยเปลืองนิดหน่อย <laughs> เอาไฟออกแล้วกัน ต้องมีคนโดดอีกแล้ว ทุยต้องมีคนโดดอีกแน่เลยทุกคน เพื่อนเขาอะ หรือไม่ก็ไปเสาชุบนะครับ ต้องไปดู แต่ว่าแถวเสาชุบยัง ยิงกันอยู่ นโปะมัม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 นโปะนโปะนโปะ นโปะไม่ช่วยเลยนโปะวงโอ้โหจบแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ดูวงทุกคนผมขอโทษ ไม่ได้กินไก่เฉยเลย ดูวงสักหน่อยก็ไม่ตายแล้วนะ 20 คิวก็ได้อยู่แต่ไม่ได้กินไก่นะครับ ช่วงนี้ก็ทำไร่ทำนานะทุกคน ถ้าใครอยากดูบรรยากาศทำไร่ทำนาก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะทุกคน ที่ผมหายไปก็เพราะผมทำนานี่แหละ แต่ผมก็คิดว่า ควรถ่ายไปให้คุณผู้ชมดูไหมหรือว่าไม่ควรถ่ายดีนะครับ เพราะว่านี่ก็คือช่องเกมช่องเล่นเกมของผมอะนะ ว่าจะสร้างอีกช่องนึงก็ขี้เกียจสร้างยังไงไม่รู้ ถ้าใครอยากดูบรรยากาศดีๆก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะทุกคน คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสหน้ามาเล่นเกมให้ดูใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับ ทำไร่ทำนา ยังเหลืออีกเยอะเลยทุกคน ถ้าอยากดูบรรยากาศ อยากดู ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ แต่ละวันเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะทุกคน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากดูหรือเปล่า หวังว่าคลิปนี้จะสนุกกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูเลย รู้สึก อ่อนแอ คิดถึงมากๆนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว